อ่ะพูดถึงเรื่องส่วนตัวกันบ้าง
อยากพูดมากเลยอ่ะ
สถานะ หัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องผม
โสด โสด
<laughs> ทำไมตอบเร็วกว่าถามอีก
มีกี่กล้องกล้องนี้ก็บอกว่าโสด ตอบให้ครบทุกกล้องก็โสด
<laughs> โสดเหรอ
เป็นคนอยู่ด้วยยากพี่
ยากยังไงอ่ะ
โลกส่วนตัวสูงต้องการพื้นที่ส่วนตัวสูง
พี่เห็น ในการทำงานยังตั้งใจขนาดนี้ ในเรื่องชีวิตของตัวเองก็มีระเบียบวินัย
มีระเบียบวินัย
มาก
OCD อยู่ด้วยยากไหมเป็น OCD อ่ะเป็นแบบเจ้าระเบียบเหรอย้ำคิดย้ำทำ
ไม่เมียพี่ก็
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในสเปซ ส่วนตัวร่วมกับเรานะ
เมียพี่ก็เป็นอย่างนี้
อ่ะเป็นแต่พี่อ่ะไม่เป็น
จิ๊ก โทษนะสมมติพี่วางปากกาไว้แท่งหนึ่งนี่นะ
มาขยับ
ผ่าน สมมติผ่านไป2 วัน ถ้าคุณไม่เอาหนูทิ้งนะคะแต่เห็นบอกว่าชอนทำงานเยอะมาก แต่ขอวันหนึ่งในสัปดาห์ ทำสวนเหรอ
ใช่วันอาทิตย์
คืออะไรอ่ะ
ก็ปลูกกุหลาบไงตั้งแต่โควิดก็โควิดอีกแล้วช่วงโควิดล็อกดาวน์มันก็
เออ
เขาฮิต F กุหลาบกันใช่ไหมเป็นคนที่ที่บ้านมีสวนเล็กๆอยู่แล้ว
เออ อืม
แล้วก็อยากลองปลูกกุหลาบดูก็เลยไปลอง F ดูบ้าง แล้วก็ F มาลองปลูกแล้วมันดันสวยอะการปลูกกุหลาบมัน go beyond การปลูกต้นไม้มันไม่ใช่การปลูกต้นไม้เลยมันยากกว่าเยอะมาก
ยังไง
มัน เขาเลยเปรียบดอกกุหลาบคือความรักไงมันมากกว่าความใส่ใจอะ เราต้องเข้าใจพันไม้ ชนิดนั้นแบบที่กุหลาบมีเป็นร้อยๆสายพันธุ์เป็นพันๆสายพันธุ์เนี่ย
อ่า
แต่ละพันธุ์ก็ไม่เหมือนกัน
ทุกอาทิตย์ต้องมี1 วันทำสวนคือปลูกกุหลาบ
ถ้ามีคอนเทนต์จะนัด ถ่ายวันอาทิตย์อย่างเงี้ย ไม่แต่วันอาทิตย์อะเราจะขอว่าเราจะต้องมาเช็คเก็บใบเหลืองตัดแต่งกิ่ง
ทำเอง
ใส่ปุ๋ยตื่นเช้ามาเก็บเตียงเสร็จ ก็ fasting เนาะก็จะยังไม่กิน
อ่า
แล้วเราก็จะงมเข้าไปในนั้นนะประมาณตั้งแต่ 10 โมงจนถึงประมาณบ่ายโมง
อ่า
เราจะเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จแล้วก็เอาตัดดอกไม้ที่ดอกกุหลาบที่ได้เนี่ยมาถวายหิ้งพระ
อืม แล้วความรักล่ะ
ก็ไม่มีไง นี่เรามาทำคอนเทนต์ว่าเพื่อประกาศว่าโสดอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
คือถามว่า เรารู้ตัวว่า พอเราอายุ40เราจะเริ่มรู้แล้วว่าดวงเราเป็นยังไงพอไปเรียนโหราศาสตร์
อืม
เราจะรู้เลยแล้วยิ่งไปเรียนโหราศาสตร์ไทยเนี่ย ไปเจอ พินทุบาทเสาเล็งลักษณ์ ตกภพปัตตนิ มีแฟนไม่มีความแล้วชีวิตน่าจะไม่มีความสุข
โอเคหมายถึง
วิธีการที่จะมีคู่ครองได้คือต้องต่างวัยต่างชาติ
อืม
อยู่ไกลๆ
อืม
ถ้าอยู่ด้วยกันอย่านอนเตียงเดียวกันอย่านอนห้องเดียวกันอะไรเงี้ย
ใกล้มากเกินไป
เป็นคนที่ คือไม่ชอบถ้าอยู่บ้านเราไม่ชอบให้มีอีกคนนึงมาอยู่ในสเปซของเราอะ <laughs> นิสัยเสียแต่สุดท้ายรู้ว่าเป็นเรื่องดวงแล้วแหละ
อ่า
อันนี้คือ diversity อย่างหนึ่งเราต้องรู้ว่ามีคนที่เป็นแบบนี้จริงๆ
อืม ใช่
อย่าไปมองว่า อันนี้ประหลาด
แต่ไม่ปิดตัวเอง
ไม่ปิด
อืม
ถามว่ามีคุยไหมมี แต่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกี่คน
เอาอย่างนี้เลยเหรอ มัน
<laughs> มีคนเข้ามาคุย
ก็มีคนเข้ามาคุยทีละคนแต่ไม่ต้องเจอบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้คนอื่นเคยมีอะไรแบบเนี้ยถ้าไม่จำเป็นต้องเจอก็ไม่อยากเจอแต่ถ้าคุยแล้วรู้สึกดีเอาชอบเรามี
อืม อื ม สเปซ
สเปซของเราค่อนข้างชัด
อืม ไม่ผิดไม่ผิด
แล้ว ทุก corner ใน space ของเรามันมี คนที่มีบทบาทอะไรที่ทุกอย่างลงตัว
อืม
แล้วถ้าเขาจะมาอยู่ใน space เนี่ยโอเคมันก็ต้อง develop อะไรบางอย่างที่ให้มันมีที่ทางของเขาอะอาจจะไม่ได้พูดว่าไม่อยากเจอหรอกแต่ถ้าเจอมันก็ต้องมีการปรับอะไรบางอย่างอะ
อืม อืม